ตาย อ่ะเรียบร้อย
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนี่นะครับผมสำหรับเกมนี้ Blade Ball โอ้โหแล้วก็ไม่ได้เจอกันเกมนี้มานานนะครับผมก็อ่ะ เปิดมาก็เริ่มเลยเหรอ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับผมอุ้ยแต่ว่ามีคนใช้ skill ดูดไกลนั่นน่ะอุ้ยเอฟเฟกต์สวยมากเลย oh my god โอ้นี่คือเปลี่ยนใหม่กันโอ้โหก็เปลี่ยนใหม่เยอะอุ้ยอะไรอะ skill โอ้ไม่ skill แบบ dash เหมือนเซนิสึเลยนะครับโอ้โหแล้วก็อ้าว skill นั้นก็ยังโกงอยู่ดีนะทุกคนพลังจิต oh my god ส่งมาให้ละพี่อือเราตูแล้วตุแล้วคนแรกก็สูญเสียหายไปนะครับแล้วจากนี้ก็คนแรกคนแรกก็ไปแล้วนะครับพี่ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะโกงอยู่นะตอนนี้เอาเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วส่งมาให้พี่ทำไม อืมอยากอายุสั้นก็ส่งบอลมาให้พี่ อืมส่งกันไปนะ อุ้ย โอ้ไม่ ตีบอลไปนี่ครับโอ้โห my god อุ้ยโอ้โหแล้วเขามี dash ด้วยฮะโอ้ my god skill ที่พี่ไม่เคยเห็น นะครับ ตาย เรียบร้อย <laughs> เขากด skill เขากด skill ตีหลอก เรียบร้อย <laughs> เปิดมาก็ได้แชมป์เลย เย้โอ้แต่ตอนนี้คือแบบทุกคนโอ้โหมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะทุกคนระบงระบบแล้วก็ เอ เอฟ เค ขออนุญาต เอ เอฟ เค ก่อนนะครับอะไรก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยอันนี้คืออะไร blaster มันคือปืนเหรอโอ้ไม่นอกจากมีดาบแล้วเนี่ยคือมีปืนด้วยนะทุกคนแล้วหนึ่ง spin พี่มีหนึ่ง spin วะ สุ่มไปเลย Nebula Sword โอ้ไม่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ไม่ โอ้ยแล้วพี่จะดีใจทำไมเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันเยอะสุดเลยไม่ใช่เหรอนะ โอ้โหแล้วหน้าแบบแล้วหน้าซื้อของนี่คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับคนทุกคนแล้วก็มีดาบอะไรเนี่ยมีดาบน้ำแข็งด้วยนะ มีธนูด้วยนะครับและนี่คือแพ็คนี้คือได้ทั้งดาบได้ทั้งธนูด้วย โอ้โห โอ้โหแล้วอะไรเต็มไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดนะครับ พี่จำความได้ว่านั้นคือแบบหน้าเมนูนี้คือมันไม่ได้รกร้างอะไรขนาด <laughs> มันไม่ได้รกขนาดนี้นะทุกคนมันจะโล่งกว่านี้นะครับโอ้โหเดือดเดือดเดือดโอ้โหแล้วระหว่างนี้คืออะไรเนี่ยในสนามนี้คืออะไรเขาเปิดโล่กันเหรอ โอ้ย โอ้โห โอ้มา มาแล้วไง เราก็ไอเราก็อยู่สันโดษแล้วกันนะครับ เราอยู่สันโดษเลยแล้วกันอุ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้มีสกง skill อะไรใหม่ไหมเนี่ย โอ้โห โหแล้วตีกันเดือดโอ้ คนนั้นแบบตายกลางอากาศเลย ส่งไปให้เบคอนเอา เบคอนทำไมไม่ตี <laughs> เบคอนไม่ตีเฉย ไปเลยนะอุ้ยมีคนจ้องจะเล่นพี่ โอ้ไม่ ไปเลย เอาละ ไปเลยเอาบอลคืนไปเอาละนายจะแกล้งเราเหรอ นายจะแกล้งเราเหรอ <laughs> แกล้งเราเหรอนะดงบึงดึงบอลอ่ะ เฮ้ยอันนี้เขาแช่แข็งวะชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันกำลังจะเล็งพี่หรือเปล่า อย่านะ โอเคอุ้ย <laughs> แล้วโดนสวนคือตายโอ้ เขาเรียกว่ากรรมตามสนองนะอันนี้คือเราอย่าไปสร้างศัตรูให้ใครเลยนะครับอย่าไปสร้างศัตรูกับใคร นะครับเราจะทำตัวแบบ อุ้ย อุ้ยอะไรอะ อะไรอะ skill อะไรอะอุ้ยนาย โอ้ดวงซวยไหมนะอุ้ยอะไรอะ อุ้ยอะไรอะ อุ้ยมีสลิงดึงพี่ด้วยโอ้ไม่อุ้ยพี่ยังไม่ทันตั้งตัวเลยไม่เงยโอ้โห skill มันโคตรจัดน่ากลัวมากนี่ครับผม คอยดูให้ดี เรียบร้อยฮะเรียบร้อยโดนลูกบอลล็อกหลอก โดนลูกบอลล็อกหลอก เรียบร้อย เหลือหนึ่งหนึ่งกับผู้หญิงใช้ปีกทุกคนพี่ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ skill อะไรนะ ตีหลอกตีหลอกอีกที เรียบร้อย เขาเรียกว่าหยุดช่วงขนาดหนึ่งนะครับเจอมุกเกนพี่โหแต่มุกเกนนี่คือก็ยัง โอ พี เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะทุกคน skill เนี่ยพี่ไม่พี่ไม่รู้ว่ามีอะไรมาใหม่มั้งโอ้โห ดูดีทุกคนอันโนนนี่คือ สิ่งที่พี่ไม่มีนะอันนี้คือเต็มไปหมดเลยอุ้ย skill ดึงบอลเหรอ หรืออะไรอ่ะ อุ้ย oh my god เหมือนบัญชีกรรมแบบฮิโซกะจริงๆเลยตอนนี้ เหมือนบัญชีกรรมเลยฮะเอาเรียบร้อยเลยครับ โอ้พี่ไม่แน่ใจว่าโอ้โหแต่ว่า พี่ว่านะเขาสามารถดึงบอลตอนไหนก็ได้นะพี่ว่านะ เอาเรียบร้อยฮะคนนี้ยืนนิ่งยืนเหม่อ หาที่หลบก่อน อุ้ยเขาใช้ skill ใครเขาใช้ skill โอ้โห ไม่รู้คือ skill อะไรนะทุกคน นี่ครับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้ อ๋อเราไม่สามารถตีอ๋อไม่สามารถตีส่งให้คนอื่นได้นอกจากคนนั้น โอ้โหแล้ว ping ด้วยไง แล้ว ping มันขัดเราด้วย แม่งเอ้ย เฮ้ยนายขำอะไรเนี่ยมันน่า มันน่าตลกมากหรือไง มันน่าตลกมากหรือไง อืมไอ้หน้าเกเรนี่เดี๋ยวเด้อเราเจอเดี๋ยวเราเจอกันในเกมเลยนายมาหัวเราะใส่เราเหรอได้ ได้ไว้เจอกันนะเรา อุ้ย เรียบร้อยนี่คือแก๊งทีเผลอเขาไปหมดแล้วต่อไปนี่ครับเหลือคนตั้งใจเล่น <laughs> ตอนนี้ก็คือเหลือสี่หน่อสี่สหายนี่ครับชายสี่มีเกี้ยวอันนี้ก็ไม่น่าใช่โอ้โหผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใครกันนี่ครับนะเราจะส่งให้ เอาละ <laughs> นายขำเราแต่แต่นี่ใช่ไหมฮะ เรียบร้อย <laughs> นายขำใช่ไหมนายขำเราในล็อบบี้ใช่ไหม โอ้โหลูกบอลมันมาเร็วเกินโอเคนายเรายอมก็ได้ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Blade Ball ในปัจจุบันนะครับผมพี่อยากรู้จริงๆว่าสมัยปัจจุบันตอนนี้นะครับว่ามันก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วแล้วมันมี skill อะไรที่มัน โอ พี บ้างจากที่พี่เห็นเนี่ยคือมันมี skill hook ด้วยมี skill ดึงบอลด้วยบังคับให้แบบว่าเราอ่ะตีให้คนอื่นไม่ได้แต่ว่าคือเราตีให้เจ้าของ skill นั้นอย่างเดียวนะครับดูดิดูดินี่เห็นไหมเห็นไหมที่มันเป็นแส้ๆอย่างนั้นนะฮะนั่นแหละเอออารมณ์เหมือนเราเหมือนบังคับให้เราส่งบอลให้คนนั้นอย่างเดียวเลยนะครับโอเคนะครับผมพูดเยอะเกินไปแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมให้ถึงยี่สิบไลค์ด้วยกันพี่อาจจะกลับมา Blade Ball เหมือนเดิมนะครับผมนะเออถ้าใครอยากสั่งซื้อเสื้อพี่ลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับผมราคาย่อมเยามีหลากหลายมากมายให้เลือกนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ตำนานคงยังอยู่นะครับ